สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่Mefong Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้นะผมจะพาทุกคนมาสมัครอินเทอร์เน็ตของ AIS นะครับผมซึ่งจะได้เป็นเน็ต 4 Mbps นะครับผมก่อนที่จะไปดูในส่วนอื่นนะครับ เดี๋ยวเอารหัสสมัครไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับว่า วิธีการสมัครต่างๆ เงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับรหัสในการสมัครก็คือดอกจัน777ดอกจัน967 แล้วก็สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ นี่คือรหัสสมัครอินเทอร์เน็ตนะครับผมแล้วใครบ้างที่จะสามารถใช้รหัสอินเทอร์เน็ตในการสมัครครั้งนี้ได้นะฮะก็คือต้องเป็นลูกค้าของ AIS รายใหม่นะครับทุกคนซึ่ง ระยะเวลาในการสมัครเนี่ยน่าจะถึงสิ้นเดือนของกรกฎาคมนี้ก็จะเสร็จสิ้นนะฮะก็ไม่สามารถที่จะใช้รหัสนี้ในการสมัครได้แล้วนะครับ ส่วนใครที่เป็นลูกค้ารายเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ตอนท้ายแล้วกันนะครับ เอาเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะว่า ถ้าเป็นลูกค้า AIS รายเก่าที่ใช้งานมามากกว่า 1 ปี แล้วอยากจะได้โปรโมชั่นตรงนี้บ้าง ต้องทำยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายผมจะบอกแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่าเรื่องราวของรหัสนี้ก่อนแล้วกัน รหัสดอกจัน777ดอกจัน967สี่เหลี่ยมนะครับ สิ่งที่จะได้จากนี้ก็คือ จะได้อินเทอร์เน็ตความเร็ว 4 Mbps นะครับผมเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด แล้วก็ไม่จำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ แถมยังสามารถใช้AIS Super Wi-Fi แบบฟรีไม่อั้นด้วยนะครับทุกคนราคาต่างๆที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือจะอยู่ที่ 150 บาทต่อครั้งนะครับ ต่อ 30 วัน นั่นก็หมายความว่า ทุกๆ 30 วัน ท่านผู้ชมจะต้องจ่ายเงิน 150 บาท เพื่อต่ออายุโปรโมชั่นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องสมัครใหม่นะ เขาจะต่ออายุให้เราเนี่ยอัตโนมัติทั้งหมด 6 รอบบิลนะครับ แล้วก็ ใครที่สนใจจะใช้งานต่อเนี่ยอะไรยังไงนะครับ เขาก็จะ พิจารณาอีกทีนะครับเผื่ออาจจะได้มากกว่า 6 รอบบิลก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าชั้นดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของการสมัครเนี่ยซิมใหม่จะต้องเปิดไม่เกิน 7 วันเท่านั้นนะครับ ผมหลังจากที่เราเปิดซิมมาแล้วนะครับ คือเป็นซิมใหม่ใช่ไหมเปิดซิมมาแล้วปั๊บเนี่ย เราจะภายใน 7 วันนะครับ เราจะต้องมีการกดสมัครให้เรียบร้อยนะถ้าเกิดว่าเกิน 7 วันไป เราจะไม่สามารถสมัครได้นะครับ ทุกคนเหมือนกันเลยนะ ในกรณีของคนที่จะย้ายจากระบบเติมเงินเป็นระบบรายเดือนนะครับ สามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้ แต่ว่าทุกคนจะต้อง ทำภายใน 7 วันนะครับ หลังจากที่ทำการย้ายเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูในส่วนของคนที่ อยากจะใช้เน็ต 4 Mbps ของสมาชิก AIS รายเก่าบ้างนะครับ ผมว่าใช้อย่างไรจึงจะ สามารถสมัครได้ทำยังไงนะฮะ ก็คือจริงๆแล้ววิธีการสมัครเนี่ยมีทั้งหมด 3 วิธีที่จะสมัครได้นะครับ แต่ว่า ผมจะพูดแค่วิธีเดียวนะครับในวันนี้นะ วิธีที่1นะครับก็คือการที่เราย้ายจากซิมเติมเงินเป็นแบบรายเดือนนะครับของ AIS นะฮะ ก็สามารถที่จะใช้โปรโมชั่นตัวนี้ได้ วิธีที่ 2 ก็คือคุณย้ายซิมจากค่ายอื่นมาใช้ค่ายของ AIS ก็จะใช้งานตัวนี้ได้นะครับในราคา 150 บาท 4 Mbps นี่แหละหรือว่าจะมีโปรโมชั่นที่ดีกว่านี้ด้วยนะครับผมก็ลองศึกษาดูนะครับและวิธีที่ 3 ที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเป็นวิธีที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆในวันนี้แหละก็คือการ จะย้ายค่ายแต่ว่าเราไม่ย้าย เหมือนกับว่าเป็นการหลอกย้ายนะครับผมแต่จริงๆไม่หลอกหรอกเราไปปรึกษา call center แค่นั้นเองนะครับ คือวิธีการที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือให้ทุกคนนะครับกดไปดอกจัน151นะครับดอกจันตามด้วยรหัสบัตรประชาชนของเราตัวอย่างเช่น โอเคนะฮะเป็นรหัส13หลักนะครับ บัตรประชาชนแล้วสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกหมายเลขนี้คือหมายเลขอะไร มันคือหมายเลขสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์ในการย้ายค่ายนะครับซึ่งเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ย เราจะได้ข้อความประมาณ10นาทีนะฮะข้อความสำหรับการย้ายค่ายซึ่ง ถ้าเราจะย้ายแบบนี้นะครับ ทาง call center ของ AIS เนี่ยจะโทรกลับมาสอบถามของเรานะว่าเหตุผลที่จะย้ายค่ายเนี่ยเพราะอะไรนะฮะ เราก็ให้เหตุผลเข้าไปนะครับว่าต้องการโปรโมชั่นเน็ตที่ราคาถูกกว่าเดิมหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับผมเขาก็จะหาคำตอบมาให้เรานะครับว่ามันมีโปรโมชั่นเน็ตตัวไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับซึ่ง วิธีการนี้ หลายคนก็ใช้กันนะครับผมแต่ว่าต้องเป็นลูกค้า AIS ที่ใช้งานมามากกว่า 31 วันนะครับผมคือถ้าจะให้ดีเลยเป็นลูกค้ารายเก่าของ AIS จริงๆนะ1ปีขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสทำวิธีการนี้ได้สูงมากๆนะครับผมทาง call center ก็จะให้เราเนี่ยทำการสมัครนะฮะโปรโมชั่นณเวลานั้นเลยนะแต่คุณต้องมีตังค์ในมือถือให้พร้อมนะคุยกับเขาก่อนนะครับเช่น call center ยื่นข้อเสนอมาว่าเนี่ยมีเน็ต 10 Mbps เนี่ยให้ในราคา200 บาทต่อเดือนหรือว่าเน็ต 4 Mbps ในราคา150 บาทต่อเดือนเนี่ยคุณสนใจแบบไหน นะฮะก็ให้เติมเงินและให้ call center สมัครให้ผมเคยสอบถามทาง call center ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่า สามารถ สมัครด้วยตนเองได้หรือเปล่าสำหรับคนที่เป็นลูกค้ารายเก่านะครับ ก็ได้คำตอบจากทาง call center มานะครับว่าไม่สามารถที่จะสมัครด้วยตนเองได้เพราะว่าบางโปรโมชั่นเนี่ยต้องให้ทาง call center นะครับเป็นคนสมัครให้นะครับผมก็ลองเจรจาพร้อมดูนะฮะ เราก็จะได้โปรโมชั่นนะสามารถใช้งานได้ประมาณ6รอบบินนะหรือ1ปีนี่แหละนะฮะมีทั้ง2แบบก็ลองคุยกับเขาดูนะครับว่าต้องการโปรโมชั่นแบบไหนนะครับทุกคน แล้วในส่วนของการใช้แบบ 4 Mbps โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยสามารถทำได้ไหมในค่ายของ One2Call แล้วก็ค่ายอื่นๆเนี่ยจริงๆแล้วสามารถทำได้นะครับผมแต่ว่า ราคาของโปรโมชั่นค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับอาจจะอยู่ที่ราคา690กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับเท่าที่ผมเห็นนะ คือวิธีการนั้นเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวครับเติมตังค์ให้พอแล้วกดสมัครไปเลยถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเหลือๆชิวๆนะครับผมก็ใช้โปรโมชั่นนั้นโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะครับคุณจะได้เน็ต 4 Mbps วิ่งแบบ ไม่ลดสปีดแล้วก็ไม่อั้นนะครับในราคาเดือนละ690 บาท ซึ่งในมุมมองของผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะราคาสูงเกินไปนะฮะก็เลย ไม่น่าสนใจนะฮะหรือว่าจะใช้เป็นตัว 10 Mbps เนี่ยราคาอยู่ที่ 700 ถึง 800 บาท ผมก็ว่ามันก็ราคาสูงเกินไปนะครับผมก็วิธีการต่างๆเหล่านี้นะฮะก็เอาไปประกอบการตัดสินใจนะสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของ AIS รายเก่าแล้วอยากจะใช้เป็นโปรโมชั่นที่ไม่อั้นและก็ไม่ลดสปีดนะครับทุกคนวันนี้มาให้ข้อมูลแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับผมอาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะฮะสามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับผมจะพยายามหาข้อมูลมาให้ทุกคนแล้วก็เป็นข้อมูลที่ตรงไปตรงมาที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วกันนะ เพราะว่าผมเองก็เป็นคนใช้งานในส่วนของซิม AIS เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ค่ายอื่นๆเนี่ยผมก็ใช้อยู่หลายค่ายเหมือนกันเพราะว่าผมเองจะต้องทำคลิปเกี่ยวกับมือถือนะครับก็เลย มีซิมอยู่หลายค่ายนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องทดสอบกับตัวเองด้วยนะครับ โอเคครับผมคิดว่าน่าจะให้ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากสอบถามตรงไหนคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบให้หรือว่าถ้าเกิดมันไม่ยาวจนเกินไปเดี๋ยวผมจะตอบในคอมเมนต์ให้เลยนะครับผมจะได้สะดวกนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมจะได้เอาข้อมูลต่างๆเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับ Mefong Channel นะครับผมจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆแล้วก็อินเทอร์เน็ตดีๆจากทางเราที่เราคัดสรรมาให้นะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ